ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน อันนี้ก็เป็นแบบปลูกสวนใน อี พี สอง นะคะ ซึ่งดูสวนผมของผมสิ เนี่ยดีกว่า อี พี แรกตั้งเยอะเลยนะครับ ด้วยความที่ผมอะได้มาถ่ายคลิปต่อเพราะว่าดูสิทุกคนดูกลางแมปกลางแมป ดูดิดูดิ นี่อะไรอ่ะนี่อะไรนี่อะไร คือมันเป็นไข่นะครับ โดยการแบบเขาเราอะเอาสัตว์เลี้ยงไปให้เขาแล้วเขาก็จะ เอาสัตว์เลี้ยงนั้นน่ะไปทำเป็นสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าวิธีการทำอะไรสักอย่างให้ได้สิ่งนี้นะครับ วิธีการทำอะไรสักอย่างให้ได้สิ่งนี้นั่นเอง ทุกคนดูอันนี้เป็น ต้นอ้อยมันเรียกว่าต้นอ้อยใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดูดิสูงมากแล้วผมปลูกเองแล้วนี่ดูนี้ดูนี้ ดูนี้นะทุกคนดูแตงโม แตงโมลูกแบบใหญ่เลย โอ้โห ลูกใหญ่แล้วก็มีต้นอันนี้นะครับ ที่ผมอ่ะไปได้เมล็ดมันมา ที่มันตอนแรกที่ใน อี พี แรกมันมีอ่าซัมเมอร์อะไรสักอย่างนะครับนั่นแหละแล้วผมก็ได้เมล็ดจากตรงนั้นมาอ่าอันนี้ก็เป็นกล้วยที่ผมปลูกเองซึ่งใหญ่มาก อันนี้ฟักทองนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนผมนี่นี่ทุกคนเห็นไข่ไดโนเสาร์ไหม นี่ไข่ไดโนเสาร์เนี่ยผมเอาสัตว์เลี้ยงอ่ะเอาสัตว์เลี้ยงไปแลกกับตรงนั้นน่ะแล้วมันได้ไข่ไดโนเสาร์แล้วก็ได้ตัวไข่แล้วแล้วก็ได้ตัวไดโนเสาร์ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ทุกคนเอาเดี๋ยว พื้นที่ผมเตรียมนะคะเราต้องไป sell ก่อน เนี่ยทุกคน ทุกคนดู ดูดิน่ารักไหม ดูน้อง น้องน่ารักไหมทุกคน ดูดิ นี่แหละผมได้จากตรงนั้น โอ้โห ยิ่งยิ่งเราชอบไดโนเสาร์นะคะแล้วพอเขาพอแบบนี้ทำแบบนี้มันยิ่งโดนใจผมเลยนะครับเออใช่แล้วผมอ่ะไปซื้อไข่ผึ้งมาไปซื้อไข่ผึ้ง ไข่ผึ้งผึ้งอยู่ไหนอ๋อเนี่ยแล้วได้ผึ้งหมีได้ผึ้งหมีตัวนี้เลย อ่าเดี๋ยวจะเก็บ ผึ้งหมีนะครับเก็บผึ้งหมี หรือเก็บหอยทากดีเดี๋ยวเก็บผึ้งหมีแทนนะครับ เก็บผึ้งหมีเราจะได้วางทีเล็กน้อยของเรานะครับ T-Rex เอ้ย raptor สิไม่ใช่ T-Rex มันคือ raptor นะครับอ่าว่าน้อง raptor เนี่ยวางแล้วโอ้โห น่ารักมากน่ารักมากเลยทุกคน อ่ะเรามา ดูไข่ไดโนเสาร์ด้วยกันนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไร ตัวใหญ่มาก เฮ้ยทุกคนตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ยโคตรตัวใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวอีกฟองหนึ่งอีกฟองหนึ่ง ดูกันจะได้อะไรนะครับ อุ้ยเป็นสัตว์กินพืชปะทุกคนเป็นสัตว์กินพืชเนาะ เนี่ย โอ้โห ดูทุกคน โอ้โห โอ้โหอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักมากส่วนนี้เป็นไข่ที่ ผมซื้อมาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้บ้าสัตว์เลี้ยงมากผมซื้อมา ได้นกแก้ว นกแก้วพูดได้อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่น่ารักดูดิน่ารักมากโอเค เราน่าจะเก็บสัตว์ของเราก่อนนะครับเดี๋ยวผม ผมจะวางเป็นไดโนเสาร์หมดเลยนะวางวาง โอเค แรปเตอร์ตัวใหญ่นะครับ ซึ่งผมมีไข่อีกนะครับมีไข่อีกเป็นไข่เนี่ยไข่สีฟ้านะครับซื้อมาอีกแล้วเดี๋ยวเราวางไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ เออ เนี่ยไข่ไข่ธรรมดาอีก ซื้อไข่มาอีกแล้ว ว่างๆไม่ทำอะไรนะครับซื้อแต่ไข่เราจะเก็บผลไม้ไปขายกันนะครับ เออทุกคนแล้วผมปลูกอันนี้ได้เรืองแสงอ่ะเนี่ยปลูกจรวดได้เรืองแสง โอ้โอ้ซีซีซี ก็ยังไม่มีอะไรมาเหมือนเดิมนะครับ เต็มแล้วเราไปขายกัน อู้ได้ตั้งล้านหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเอาสัตว์ไปแลกดูนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะเอาอะไรแลกดี อยากได้อีกอ่ะเอาปูไปแลกไหมทุกคนปูแลกเลยเหรอ รอหนึ่งชั่วโมงนะครับรอหนึ่งชั่วโมงถึงจะได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้ำพุนะคะว่ามีน้ำพุอะไรบ้าง ก็ยังไม่มีน้ำพุมาขายนะครับ กระบองเพชรคือผมตอนแรกอ่ะผมไม่รู้ว่ามันคือกระบองเพชรก็เลยปลูกติดกันนิดนึงนะครับ อาจจะส่วนของผมอาจจะดูรกหน่อยมันน่าจะมันก็รกจริงๆนั่นแหละก็คือต้นนี้ราคาดีมากไอ้ต้นม่วงๆเนี่ยราคาดีมากแล้วมันปีนได้ด้วยดูดิ ปีนได้ด้วย เนี่ยแล้วผมปลูกอันนี้ได้สีทองด้วยผมปลูกอันนี้ได้สีทองด้วยทุกคนก็เลยล็อกไว้ล็อกด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจอันนี้นะจ๊ะหัวใจอันนี้ เดี๋ยวไปเซลล์นะครับ <coughs> ตั้งล้านหนึ่งโอ้โห โอ้ไปดูสวนบ้านเพื่อนกันดีกว่าอุ้ยบ้านอุ้ยเพื่อนเพื่อนก็มีไดโนเสาร์อุ้ยไข่ตั้งสามฟองอ่ะ แล้วก็แล้วก็แรปเตอร์เหมือนเราแล้วก็อันนี้เหมือนเราแต่ว่าอุ้ยอันนี้ผมอยากได้ผมอยากได้ตัวนี้อ่ะ โอ้โหไดโนเสาร์โอ้โหเพื่อนโชว์ด้วยเพื่อนโชว์ อยากได้อ่ะ คือเอาจริงอยากให้วางสัตว์เลี้ยงได้สักห้าตัว มันมันมันน่าจะพอดีกับสวนผม คืออยากวางสัตว์เลี้ยงได้ตั้งห้าตัวผมจะได้วางแต่ไดโนเสาร์เลยอ่ะเออ เขาถือว่าแบบเขาทำมาดีนะทุกคนโอเคทุกคนคือผมอ่ะก็ไปซื้อน้ำพุมากักไว้ เอาไม่ใช่น้ำพุ เนี่ยไปซื้อน้ำพุสีเขียวแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีฟ้ามานะ เนี่ยผมซื้อมาซื้อมาเพื่อจะทำคลิปนี้เลย คือผมอยากได้ผลไม้ที่มันลูกใหญ่ๆแล้วก็เรืองแสงหน่อย เอ้ยนี่นี่ อันนี้ อันนี้นี่คือมันให้สุ่ม ผมเอามาจากซัมเมอร์ มันให้สุ่มเมล็ดทุกคน ดูดูดู เราได้เมล็ดอะไร ได้แครอทนะครับ มา สุ่มห้าครั้ง โอเค น่าจะสับปะรดนะคะ <laughs> สับปะรด อ๋อ แต่ว่ามันขึ้นแรแปลว่ามันน่าจะแรนะ แร มา ทุกคนสุ่มต่อ สุ่มต่อนะครับ ได้แครอทอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวผมไปขายก่อน โอเคครับ มาเมล็ดของเราก็จะมีเป็นพายนะครับ สามอัน งั้นผมคิดว่าปลูกไว้แถวๆนี้ก่อนไหม เออ สามอัน โอเค ปลูกไว้ แล้วก็เอ้ย ผม ผม ผมมีรดน้ำ อ๋อ ไม่ใช่สับปะรดนะครับ แต่ว่าเป็นไอ้นี่ เป็นไอ้นี่ ผมลืม มันไม่ใช่สับปะรด ผมพูดผิด ขอโทษครับ ขออภัยที่ไม่เก่งอังกฤษ <laughs> ผมขอโทษ อ่ะ โอเค มันโตได้แค่นี้เนาะ วาง โอเค มันโตแล้วใช่ไหมเนี่ย ผมลดจนอันนี้ละ มันน่าจะโตแล้วนะครับ โตแล้ว โตแล้ว เอาล่ะทุกคน ผมได้เมล็ด เมล็ดโคโคนัทมา เมล็ดมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเรา รดน้ำให้น้องหน่อย เดี๋ยวนะ โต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  อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ เพิ่ง สองเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ถือว่าต้นใหญ่อยู่นะ อ่ะ แล้วผมก็ได้เมล็ดอันนี้มาด้วย เมล็ดอัน นี่นี่ผมได้เมล็ด เมล็ดต้นอ้อยนะครับ <laughs> ไม่รู้มันชื่อเมล็ดอะไร เมล็ดนี้มาด้วย เราปลูกนะครับ อ๋อ ผมลืมว่าเรามีแครอทสองอัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแครอทค่อยปลูก ปลูกอันนี้ก่อน เดี๋ยวแครอท โอ้ ได้ลูกใหญ่นะ ใช้น้ำพุได้ได้ลูกใหญ่อยู่ แครอทเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยววางอันนี้ไว้ สองอัน มีแครอทสองอันต้องวางไว้ โอเค <gasps> โอ้ยทุกคนใหญ่มาก โอ้ใหญ่อยู่นะ สำหรับผมอาจจะใหญ่มาก สำหรับทุกคนอาจจะเล็กๆนะครับ <laughs> นานๆทีผมจะปลูกได้ใหญ่นะครับ โอ้ ได้สีทองด้วยทุกคน สีทองด้วย เราให้เพื่อนดีไหม ทุกคนเราให้เพื่อนดีไหม ทุกคนเราให้เพื่อนดีไหมอะ ให้เพื่อนเอาไปขาย เออ เพื่อนรับ เพื่อนรับ เอาล่ะ ผมว่าจะเก็บไอ้นี่ไปขาย สุดท้ายเราก็ไม่ได้อะไรดีนะครับ ใช้น้ำพุไปเสียเปล่าจริงๆ เดี๋ยวผมเก็บ เอ้า เน็ต เหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง นาทีนะครับ โอเค ยี่สิบสอง นาที ผมก็ใช้น้ำพุอีกแล้วนะครับ คืออยากได้ของดีๆอ่ะ อันนี้ต้นมะพร้าวกำลังโตนะครับ กำลังโต โอเค อ่ะ ผมล็อก อ่ะ สองตัวนี้ไว้ อันนี้นะคะ ราคา เก้าหมื่น นะครับ อันนี้ สองแสน นะครับ อ่า แล้วอันนี้ เฮ้ย อันนี้ได้สีทองแล้ว ฟักทองสีทองนะคะ เดี๋ยวเราดูราคากันนะคะ ว่ากี่บาท ห้าหมื่น นะครับ งั้นล็อกไว้ก่อน อันนี้ราคา เก้าหมื่น นะครับ เฮ้ย ทุกคน สีทอง สี สีทอง เฮ้ย ทุกคน สีทอง กำลังโต เฮ้ย เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นว่ะ ส่วนนี้ก็คือน้องก็ยังไม่โตนะครับ นานๆทีน้องจะขึ้นโตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศกี่บาทเนาะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะคะ งั้นล็อกไว้ก่อนไหม หรือขายดี เดี๋ยวเอ้ย ซีซีซี เดี๋ยวเอาซีก่อนนะครับ <coughs> โอเค ไม่มี ไม่มีอะไรที่เราต้องซื้อนะคะ ไป กล้วยมีลูกใหญ่ที่สุด อันไหนลูกใหญ่สุดเดี๋ยวเก็บนะครับ เดี๋ยวมะเขือเทศผมก็จะเก็บไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บไว้อันนึง เอ้ย สีทองอันนี้กำลังเกิดนะครับ กำลังเกิด เดี๋ยวเราจะได้ดูราคากันนะครับ แต่อันนี้นี่ โอ้ มันกำลังเกิด หุย ใหญ่ โอ้โห อันนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก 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 ตื่นเต้นว่ะ ตื่นเต้น เดี๋ยวเราไปดูกระบองเพชรนะครับ กระบองเพชร กระบองเพชรควรมีอันเดียวไหม โอ้โอ้ อันนี้ลูกใหญ่นะครับ สองหมื่นนะครับ โอเค เราต้องทิ้งบางอันนะครับ เพราะว่ามันเกะกะฟาร์มผมนะครับ อันนี้น้องห้าหมื่นเนาะ เดี๋ยวผมจะล็อกน้องไว้นะครับ โอเค เอ้ย สองหมื่นสิ ไม่ใช่ห้าหมื่น โอเค ผมล็อกน้องไว้แล้ว โอเค เรามาดูราคากล้วย เก้าหมื่นนะครับ อันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ เก้าหมื่น หมื่นเก้านะคะ อันนี้ หมื่นสาม งั้นผมจะเก็บ หมื่นเก้า ไว้นะครับ เก็บ หมื่นเก้า ไว้ โอเค ที่เหลือจะเก็บ ที่เหลือจะเอาไปขายนะครับ อุ้ยอุ้ย แตงโมลูกใหญ่ เอ้ย แตงโมอีกแล้ว แอปเปิลนะครับ แอปเปิล แอปเปิล นี่มันกำลังลูกใหญ่เลยดูดิ มันกำลังลูกใหญ่เลย อุ๊ อันนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ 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 my god โอ้โห ใหญ่มาก เขาไปทำยังไงให้ปลูกได้ใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห เราเทียบเขาไม่ได้เลยนะครับ เขาแบบสุดๆ เขาแม่งสุดอะ เขาเก่งกว่าเราอีกนะครับ ดูดิ โอ้โห กระพริบมีกระพริบด้วย ผมตกใจเลย เดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์นะคะว่ากี่นาทีแล้ว เดี๋ยวไปดูไดโนเสาร์นะครับ สิบหกนาที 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 รอเลย รอเลย อ่ะ ซีซีซี ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำพุ อู้ มีไข่ขายด้วย เดี๋ยวเราจะซื้อไข่มานะครับ โอเค ซื้อไข่แล้ว ตังค์หมดก็เพราะซื้อไข่นี่แหละ ตังค์หมดซื้อแต่ไข่นะครับ โอเค ก็ยังไม่มีเหมือนน้ำพุมาขายนะครับ เดี๋ยวเราจะวางไข่ ไข่นี้ ไข่นี้ เสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้ ได้ปลาดาวอีกแล้วนะครับ ได้ปลาดาวอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอา โอเค วางไข่แล้วหกชั่วโมงนะครับ ลูกนี้โตแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากี่บาทนะครับ หกหมื่นนะครับ อันนี้กี่บาท เก้าหมื่น น้อยไปนะครับ เราเก็บเลย เราได้สีทองแล้วนะครับ สีทอง สีทอง อะโวคาโดสีทองนะครับ หมื่นแปดนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้นะครับ เต็มแล้ว เดี๋ยวไปขาย <gasps> ได้ตั้งล้านอ่ะ โอ้ อันนี้เป็นน้องใหม่เหรอ น้องใหม่หรือเปล่าเนี่ย โอ้ ไม่น่าน้องใหม่นะครับ เงินตั้งสี่แสน โอ้โห เงินตั้งสี่แสนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟาร์มเพื่อนนะครับ ดูฟาร์มเพื่อนบ้าง โอ้ ฟาร์มเพื่อน ฟาร์มเพื่อนดูเป็นระเบียบมากกว่าเราอีก เออ ดูเป็นระเบียบมากกว่าเราของเราแม่งแบบ ยุ่งเหยิงอะ ยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับ โอ้โอ้ อันนั้นนั่น โอ้โห เพื่อนปลูกยังไงให้ได้เรืองแสงนี่ โอ้โห มาดูบ้านเพื่อนกันครับ โอ้โห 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 ใหญ่โตมโหฬารมาก โอ้โห ดูทุกคนบ้านเพื่อน โอ้โห ใหญ่มาก และมีแต่สวนน่ารักน่ารักนะครับ เอ้ย มีแต่ผลไม้น่ารักน่ารัก แล้วก็เพื่อนน่ารักน่ารักอ่ะ แล้วก็เรื่องแสงสีทองด้วย โอ้โห เดี๋ยวไปดูบนบ้านกันนะครับ บนบ้านเพื่อน โอ้ อะไรเนี่ย นอนได้ไหม โอ้ อันนี้เป็นนั่งนะครับ ไม่ใช่ที่นอน อ่า โอ้ รวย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  คนนี้รวย คนนี้รวย ผมลืมบอกว่าผมล็อกตัวนี้ไว้นะคะ คืออันนี้รา- ราคาตั้งแสนอะ แสนสี่นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะล็อกแอปเปิลทองไว้นะคะ เพราะว่าแอปเปิลทอง สามหมื่นเนาะ โอเค เดี๋ยวผมล็อกไว้นะครับ อาจจะได้เก็บตัวอื่นได้อย่างสบายใจนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ราคา แปดหมื่นนะคะ ส่วนนั้นราคาแสน ส่วนนี้ราคา อะ อันนี้ราคาแสนเก้า โอ้โห แสนเก้าเลยเหรอ งั้นผมจะล็อก ล็อกอันนี้ไว้นะครับ แล้วก็จะเก็บอันนี้ไว้ โอเค อ่ะ อันนั้นราคาสี่แสนนะครับ น้องราคาสี่แสนนะ แปลว่าราคามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ ไข่เราได้แล้ว อุ้ย ไข่เราได้แล้ว กดเลย กดเลย โอเค ได้ไข่น้องมาแล้วนะครับ น้อง นี่ไดโนเสาร์ ไข่ไดโนเสาร์ เอาไป เอาไปไว้ใกล้กัน เฮ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาไปใส่อีกนะคะ เอาไปใส่อีก เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอะไรดีอะ ปลาดาวเหมือนเดิมนะคะ ปลาดาว โอเค รอหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไข่ไดโนเสาร์กันทุกคน เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม skip เลย ผมใช้ Robux เลยเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ Robux เลย Robux เพื่อสิ่งนี้ โอเค ได้แล้ว อ้าว เพื่อนจะมาดูไข่ด้วยด้วย ดูดูเพื่อนมาดูไข่ด้วยกัน ดูไข่ด้วยกัน อ๋อเขากดไลค์ให้ผมด้วย Oh my god Oh my god Oh my god ดูดูเพื่อนดู เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนดู เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเก็บตัวเล็กนะคะ เดี๋ยว อันไหนตัวเล็กวะ เดี๋ยวนะทุกคน เย้ ดูได้เหมือนกัน อะไรอ่ะ เพื่อนพิมพ์อะไรอ่ะ ไดโนเสาร์พีท I love you I put for real life ฮะ เพื่อนอยากได้ไดโนเสาร์เหรอ ไดโนเสาร์มันส่งให้ได้เหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเก็บตัวเล็กให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ไหนดูดิ เพื่อนจะเอาไดโนเสาร์เหรอ มันส่งให้กันได้เหรอครับ ผมเคยส่งแล้วนะ อ้าว นี่นี่มันส่งได้กันเหรอ ไม่สามารถ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเอาอันนี้ให้เพื่อนดู อันนี้ก็ไม่ได้ มันส่งให้กันไม่ได้ โอเคทุกคน คือเราไม่สามารถให้สัตว์เลี้ยงได้นะ เพราะว่าโปรแกรมเกมมันปิดไม่ให้สัตว์เลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อย่างอื่นกับเพื่อนเนาะ เป็น อ่า เป็นดอกอันนี้นะครับ เป็นอันนี้นะคะ ให้เพื่อน ให้อันนี้เพื่อนแทนนะคะ เพราะว่าเพื่อนก็ให้ของผมมาเนาะ กว่าจะคุยกับเพื่อนรู้เรื่องนะครับ โอเคครับ เรียบร้อยก็อาจจะคุยกับเพื่อนรู้เรื่องนะครับ คือผมก็แบบ ผมก็พยายามเรียนอังกฤษอยู่นะคะ เพื่อพยายามมาสื่อสารกับเพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะคะ หมายถึงเพื่อนๆในเกมนะครับ แต่ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> เรียนแล้วก็ไม่ค่อยเก่งอ่ะ เออ สามล้าน สามล้าน โอ้โห ล็อกเลย ล็อกเลย ล็อกเลยจ้า ล็อกเลย อันนี้เรืองแสงเหมือนกัน สี่พันนะครับ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน นานๆทีจะได้เรืองแสงนะครับ ล็อกไว้ก่อน มีเรืองแสงด้านบนด้วย ทุกคนมีเรืองแสงด้านบนด้วย <gasps> ล้านหนึ่ง โอ้ my god ล้านหนึ่ง โอ้โห เดี๋ยวผมล็อกเลย ล็อกเลยครับ ล็อกเลยจังหวะนี้ ล้านหนึ่งถือว่าสูงนะ สูงอยู่นะ ล้านหนึ่งอะ ผมเจอไข่ <laughs> ไข่อันนี้อะ ผมขอซื้อนะคะ <laughs> ผมจะบ้าแต่ไข่แล้วเนี่ย เจอไข่ซื้อทุกครั้งเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราไปวางไข่นะครับ เราวางไข่ โอเค โอเค งั้นเรามาวางสัตว์เลี้ยงของเรากัน สัตว์เลี้ยง นี่ โอ้โห น่ารักมาก ดูทุกคน น่ารักอ่ะ ดูดิ น่ารัก น่ารัก วาง โอ้โห มันมี มันมีแบบ แบบอื่นไหม นอกจากแบบพวกนี้มันมีแบบอื่นไหม หรือมีแค่แบบพวกนี้วะ ซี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 มาละ ฟักทองนะครับ แล้วก็แตงโมนะครับ เดี๋ยวซื้อไว้ โอเค เอาไปปลูกนะครับ แตงโมเอาปลูกใกล้ๆกันตรงนี้แล้วกัน โอเค โอเค เอ้ย ผมซื้อมาตั้งหกอัน แล้วก็ฟักทองนะคะ ฟักทอง ฟักทองเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ปลูกทับกันนะครับ โอเค โอเค อันนี้ผมลืมดู หกหมื่นสองนะครับ อันนี้ หมื่นเก้า โอเค โอเค อันนี้หมื่นสามนะครับ เอ้ย สามหมื่น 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 หมื่นสามมาจากไหนเนาะ โอ้โห ต้นมะพร้าว สูงมาก เอ้ย ใหญ่มากผู้ผิด ต้นมะพร้าวใหญ่มาก เดี๋ยวเรารดน้ำต้นไม้ต้นมะพร้าวหน่อยนะครับ รีบโต รีบโต อันนี้นี่ฝั่งนี้รีบโตด้วย เอาล่ะทุกคนเราต้องจบคลิปนี้กันแล้ว ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็อิ่มสุขอิ่มใจกันไปกับสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์สามตัวของเรานะคะ ที่จริงเป็นสี่ตัว ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ ดูดิ อยากอยากให้ได้วางได้สักห้าตัว อู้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 เออ อยากให้วางให้ได้สักห้าตัวจะดีมาก น่ารักดูดิ ไดโนเสาร์น่ารักมาก โอเคก็บ๊ายบาย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย